และอัปเดตนี้นอกจากเจ้าแมวสุดแสนน่ารักอายิราโกโมโตโนะนะครับผมแน่นอนว่าผมเรียกผิดนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งด้วยเช่นกันก็คือ เจ้านี่ครับเป็น <coughs> แป๊บนึงครับเสียงหลงครับ Popcuru Fizzuru นะครับผมชื่อ <laughs> เรียกโคตรยาก ก็เป็นตัวที่อยู่ spoil หน้าตาก็ประมาณนี้ครับผมคนดูเป็น โค้กแล้วก็เป็น ป๊อปคอร์นนะครับผมคนดูครับพร้อมกินในโรงหนังหากเอาตัวนี้เข้าไปก็สามารถไปกินในโรงหนังได้เลยครับคนดูครับเพราะงั้นแล้วน่าสนใจมีใครยังไม่ได้บ้านทาโก้บ้างหรือเปล่าครับผมคนดูครับและตอนนี้เหลืออีกแค่1 ชั่วโมงบ้านก็จะไปเรียบร้อยแล้วครับผมคนดูบ้านไม่เหลือแล้วครับตอนนี้แต่ว่ารอบนี้นะครับผมเหมือนว่าจะมีอัปเดตเข้ามานะครับเป็นฟิลตัวใหม่ในฟิลนั่นเองครับผมตอนเนี้ยผมไม่ได้ทำการเตรียมตัวไปย่อยเลยคนดูครับบ้านนี้เหลือแค่2ตัวไปย่อย ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตัวย่อยมารอบนี้คือตรงก็คือโหดเหมือนกันนะครับผมและซึ่งเราจะเอาตัวที่เหลือๆนะครับผมที่เราเคยได้มาก่อนหน้านี้เอามาย่อยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าบูโน่มาเป็น tier สูงหรือเปล่าเดี๋ยวเอาไปก่อนครับอันนี้แล้วก็เจ้านี่ครับมันไม่ใช่หรอกคุณดูครับมันสามารถที่จะ boost lucky ได้แต่ผมไม่รู้ว่ามาถึงขั้นเจ้าตัวใหม่นั่นหรือเปล่านะครับส่วนตอนนี้เราขอเก็บไว้แล้วกันนะครับผมมาแสดงถึง การที่เราดวงดีครั้งแรกภายในเกมนี้นะครับผมคุณดูส่วนตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาไปย่อยถ้าเกิดกรณีที่แบบว่าเราไม่ได้จริงๆนะครับผมคุณดูครับตัวนี้ก็ต้องจำใจนะครับผมคุณดูถึงแม้ว่ามันจะไม่คุ้มก็ตามนะครับผมเอาละต่อมาก็เขาว่า tier ตัวใหม่นะครับผมคุณดูมันจะอยู่ที่ ประมาณน้อยกว่ามังกรนะครับผมลองลงมาจากมังกรก็แต่ไม่สุดถึงมังกรผมคิดว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดไม่เหนือบากกว่าแรงอาจจะได้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดมีการคูณนะครับผมอ่ะลองนี่เผื่อได้แบบว่าตัวผสมมาจะได้เอาไปย่อยต่อนะครับผม ฮึบโอเค ถึงไม่ว่านี้ไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อนครับเอาละถึงจะน่าเสียดายแต่ว่าเกลือควรจะมาย่อยไหมครับผมตอนนี้เกลือราคาค่อนข้างให้ตกนะครับผมก็ดูไม่ใช่แค่เกลือแหละคนดูเกมนี้ทุกตัวราคาตกหมดแล้วนะครับผม เอาไป เรียบร้อย อีกตัวนึงแล้วกันนะครับผม2 <laughs> เอาไปเผื่อแล้วกัน2ตัว ส่วนตัวนี้ น่าจะหาได้อยู่ไหม เจ้าคุกกี้ผมขอเก็บไว้แล้วกันนะครับผมคุกกี้เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับเจ้าตัวร่างผสมผมว่าร่างผสมมันจะหาง่ายกว่านั่นเองฮะใช่ไหมเพราะว่ามันหาซื้อได้แม้ว่ามันจะทำเงินได้แบบหลัก1 billion ก็ตามนะครับผมคุณดูเห็นไหม900 billion นั่นเองเอาละขอนะช่วงนี้ก็ไม่ได้รับตัวจาก FC เลยนะครับผมก็ดูครับ ช่วงนี้ติด หนีคลื่นยักษ์สึนามินะครับ <laughs> หนีสึนามิเอาละประมาณนี้ถือว่าได้มาค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้วส่วนเจ้าพวกนี้ก็ขายไปก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ตัวนี้ตัวกากครับน่าจะเอาไปย่อยต่อไม่ได้ครับ เรียบร้อย รหัสอุซบนั้นมีเบอร์เกอร์แล้วก็เกลือแต่เป็นเกลือสายลุงน่าจะเก็บไว้ <laughs> น่าจะเก็บไว้นะครับผมเกลือสายลุงอารา2ตัวนี้น่าจะเก็บไว้เพราะว่าน่าจะหายากครับได้มาจากคูณ15จากรับจาก FC นะครับผมจักรยานไม่รู้ถึงหรือเปล่าแต่ก็น่าจะลองเสี่ยงดูครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ถึง tier มังกรนะครับผมมันถึงแค่ tier นะคุณดู มาถึงแค่ tier หลังมังกร ก็เลยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่า boost ให้สุดก็ได้ ในกรณีที่บอกว่าเราไม่จริงก็ค่อยยัดเข้าไปนะครับผมมอเตอร์ไซค์จะได้ไหมข้างบนมีแต่ตัวกากครับคงจะไม่เอานะครับผมเอาล่ะบ้านนี้มีสีทองทั้งนั้นนะครับผมแต่เป็นตัวที่กากหมดเลยอันนี้เราเปิด <laughs> lucky block <laughs> เปิด lucky block หมดเลยนะครับผม3อันที่เหลืออยู่นะก็โอ้โหแย่มากแต่ผมว่าเจ้าโครงกระดูกนี้ก็น่าลุ้นนะครับผม เอาล่ะเจ้าโครงกระดูกฉันขอนาไปเลยแล้วกันนะซึ่งตอนนี้เราก็น่าจะพอไหมคุณดูครับคิดว่าจะพอในการเอามาย่อยนะครับผมเต็มบ้านแล้วตอนนี้ประมาณนี้ครับชั้น2ประมาณนี้คนดูไม่ได้อัปเดตแค่เจ้าแมวแต่ว่ารอบนี้อัปเดตเยอะเหมือนกันนะลาวาก้าก็ทิ้งนะครับผมเรียบร้อย เอาล่ะเดี๋ยวเรามา แปลกๆนะตอนนี้มาได้ไงแปลกๆนะ ขายทิ้งเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมเราจะได้ย่อยได้หรือเปล่านะครับผมคุณดูถ้าไม่แล้วก็คือดวงซวยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกของเราก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือนี่เลยคุณครับอีลอนมัสไม่ใช่อีลอนมัสว่ะ <laughs> บูโนมาส ตัวนี้น่าจะถึงอยู่ไหม 1% นะครับผมคุณดูครับซึ่งตอนนี้ก็ระหว่างอีเวนต์นะครับผมน้องๆอาจจะไม่รู้ก็คือตอนนี้พี่ทำ2คลิปพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับผมคุณดูครับเอาล่ะก็อาจจะยากนิดนึงครับผมต้องมาถ่ายตรงนี้แล้วก็แวะไป อีเวนต์ตรงนั้นต่อนะครับผมคุณดูครับคืองงอะครับผมโอเคยัง 1% อยู่นะอันนี้เริ่มที่ basic แล้วกันนะครับผมก็หวังว่ามันจะมามันจะได้ใช่ไหมเอาล่ะมอเตอร์ไซค์นะรอบนี้ไปเรียบร้อยใครได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมคุณดูครับโอเค 1% ลองดูไปทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามารอดูกันแล้วกันนะฮะว่ามันจะยังไงนะครับผมอันนี้เดี๋ยวรอแอดมินสคริปต์นะครับผมคุณดูครับคงไม่เติมเองแหละครับผมคุณดูมา โอเคตัวแรกมาถือว่ากากครับคุณดูครับดวงซวยเลย 1% ไม่ทำงาน 1% ยังไม่ทำงานนะครับผมคุณดูและรอบนี้ผมว่าเอาตัวที่เพิ่งย่อยเมื่อกี้แหละเอาเข้าไปนะครับผม ตัวนี้นะ ปึ๊บ ตัวที่2กลัวตัวไหนดีวะคุณดูครับตอนนี้ก็ถือว่าถึงมังกรอยู่นะครับผมถึงมังกรอยู่ตัว2เราเอาเป็นก็เจ้านี่ละกันนะครับผมอีกตัวหนึ่งนั่นเองแล้วก็ตัวที่3ก็คิดว่าน่าจะเป็น เจ้าWL นะครับผมนะถึงแม้ว่ามันจะ300ล้านก็เถอะนะครับผมเสียดายเหมือนกันแต่ว่าไม่งั้น index เราไม่ครบแน่นอนครับตอนนี้ยัง 2% อยู่เนาะอุ้ยยากเหมือนกันนะคุณดูไปเล่นไป เอาละครับลอง test ดูครับปุ๊บไปครับรอบนี้ตัวนี้น่าถึงไหมไม่ถึงครับผมก็ดูครับ มันก็ถึงอยู่แหละแต่ว่ามันลดมังกรไปว่ะคนดู นะคนดูครับงั้นเอาออกก่อนแล้วกันนะไม่มีทางเลือกนะคงต้องเป็นเจ้า WL แหละครับผมตัวนี้อยู่กับเรามานานครับ <laughs> อยู่เรามานานโอเคประมาณนี้ยังเป็นมังกรอยู่อีกตัวหนึ่งหาไม่มีเลยอ่ะคนดูอันนี้1 2 ล้าน หมาอันนั้น4 ล้านนะครับผมคนดูครับผมว่าตัวข้างบนคิดว่าน่าจะเอาไปย่อยก็คงจะไม่คุ้มในตอนนี้ครับผมโอ้โหแย่มากอะลองเปิดดูเผื่อได้ตัวที่พอที่จะเอาไปย่อยต่อได้นะครับผม มีไหมครับผมมีไหม มีไหมไม่มีครับ โอเคครับผมมีแล้วครับผม โอเคนี่ลายอีกอันหนึ่งครับ โอ้จะเกลือนะครับผมคุณดูครับโอ้จะเกลือ นั่นไงครับเกลือมากๆครับคงไม่มีทางเลือกแล้วก็คงต้องเอาเจ้า นี่ไปย่อยครับหมากระติกครับผม แย่มากไปเอาไปย่อยแล้วกันนะมัน 2% แต่ว่ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของหมามา36นะครับผมคนดูถือว่าเยอะมากครับโอกาสเกลือก็เยอะเหมือนกันแม้ว่าจะไม่ได้มังกรก็ตามครับโอเคเดี๋ยวเรารอแซมมี่ทำการ skip ตู้อีกรอบหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับผม เอาละไหนดูซิได้อะไรบ้าง ขอดูหน่อยซิ เอาละเกลืออุ้ยโอเคถือว่าดีอยู่อุ้ยตู้ฟิลมาพอดีด้วยครับผมคุณดูครับหวานเจี๊ยบอันนี้ขายทิ้งครับโอเคทีนี้เรามาทำการนี่กันต่อเลยหวังว่าจะไม่ได้เจ้ากระติกหมานะ มาครับ 2% ครับ โอ้โหแย่มากแย่มาก งั้นรอบหน้าเราคงไม่มีทางเลือกแล้วครับผมเราคงต้องเดิมพันสูงระดับที่เรียกว่า นั่นนะครับผมคุณดูครับ เจ้าเกลือโอกาสก็เป็น 4% นะครับผมคุณดูครับ เกลือ2ตัวได้ไหมผมว่าเราถึงเวลาที่ต้องเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผมคุณดูควรไหมครับหรือว่าเราควรไหม เอาตัวใหญ่แล้วกันนะครับผมและรอบนี้ก็จะเป็นเจ้า4ตัวนี้นะครับผมที่ เราจะทำการเอาไปย่อยนะครับผม4ตัวสุดแพงโอเค 9% นะครับผมไม่มีตัวที่ดีกว่านี้แล้วคุณดูครับผมจำใจว่ะจะเป็นครับผมคุณดูครับจริงๆไม่ค่อยอยากย่อยเจ้าเกลือหรอกเพราะว่ามันจะลดเปอร์เซ็นต์นะครับผมคุณดูอ้าวลดลงมาแล้วนะครับผมจาก9เป็น 8% เนี่ยคุณดูครับมันลดเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มาหวังว่าจะลดไม่เยอะนะ ลดไม่เยอะนะคุณดูครับ โอ้โหลดมาเหลือ 6% โคตรเสียดายแต่เราคงไม่มีตัวย่อยอื่นแล้วครับผมคุณดูเพราะไม่ได้รับเพิ่มมาเลยครับคุณดู มาครับ ใส่เข้าไปเลยเรียบร้อย 6% โอกาสมังกร 3% โชคดีหากได้มังกรไฮด้าก็ถือว่ายิ้มได้อยู่แต่อยากได้เจ้าตัวใหม่มากกว่านะครับผม หวังว่าจะได้มาไปเดี๋ยวค่อยรอดูนะฮะคุณดูครับว่าอุ๊ยอ้าวมาไว <laughs> มาไวซะด้วยครับผมย่อยไวมากมาครับผมคุณดูครับมาครับ โอ้โห my god อะไรนี่ เบคอน มังกร ล่างรวมเรา โคตรไม่คุ้มค่า ล่างรวม เลโก้เบอร์เกอร์ หมดกันไอ้บ้าเอ้ยนั่นจะเหลือแค่ตัวกากเทียวย่อยนะครับผมตอนนี้กูเซ็งเป็ดเลย เซ็งเป็ด ตัวไหนไปย่อยเด็กบ้างวะแล้วก็จระเข้ที่เราเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้มาครับ แซดจัด แซดบอยซอยอารีเลยครับผมเรียบร้อยครับโอ้โห 1% 1% หวังว่านี้จะเข้าไปได้แล้วมันจะ ถึง 1% อยู่นะครับผมคงจะไม่ drop ลงมาใช่ไหมโอเคครับ 1% ครับความหวังสุดท้าย เอาราฟิล timer มาแล้วครับผมไปทีนี้กดแล้วกัน เกมหมาครับคุณดูครับ นั่นแหละครับเอาขึ้นมาเอาตัวก็คืนมาเอามา เอาร่างรวมคืนมาเอาตัวคืนมา <laughs> เอาคืนมา ไม่มีอะไรรู้สึกแย่ที่มาก่อนครับผมคุณดูครับเกมระยำ